จิตใต้สำนึกไม่เคยโต้แย้ง ภายในจิตใต้สำนึกของคุณมีตัวรู้ที่รู้ทุกอย่างและรู้ทุกคำตอบของทุกคำถาม จิตใต้สำนึกจะไม่โต้แย้งหรือโต้เถียงกับคุณ จิตใต้สำนึกจะไม่มีวันพูดว่า อย่าเอาความคิดโง่ๆนั้นมาใส่ฉันนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณพูดว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันแก่เกินไป ฉันรับภาระตรงนี้ไม่ไหว ฉันเกิดมาโชคร้าย ฉันไม่มีเส้นสาย คุณกำลังยัดเยียดความคิดลบๆ ที่บั่นทอนความก้าวหน้าให้จิตใต้สำนึกเชื่อ ในไม่ช้าจิตใต้สำนึกจะยอมรับสิ่งที่คุณพูดและเริ่มต้นกระบวนการที่ทำให้ทุกอย่างที่คุณร้องขอเป็นความจริง คุณกำลังขัดขวางความก้าวหน้าของตัวเอง ด้วยการเปิดทางให้ความขาดแคลน ข้อจำกัด และความหงุดหงิดเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณสร้างอุปสรรคและพันธนาการขึ้นในจิตใต้สำนึกของตัวเอง คุณกำลังปฏิเสธการมีอยู่ของปัญญาและพลังอันยิ่งใหญ่ที่หลับใหลอยู่ในจิตใต้สำนึก คุณกำลังบอกว่าจิตใต้สำนึกไม่สามารถแก้ปัญหาให้คุณได้ ซึ่งตรงนี้เองจะนำไปสู่ความขัดแย้งและสับสนภายในตัว เพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น และเพื่อให้คุณได้รับในสิ่งที่ตัวเองต้องการ พูดกับตัวเองด้วยความมั่นใจว่า ปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุดมอบแผนอันสมบูรณ์แบบที่จะช่วยให้ฉันได้รับในสิ่งที่ใจปรารถนา ฉันรู้ว่าจิตใต้สำนึกของฉันกำลังตอบสนองต่อแผนการนั้น สิ่งที่ฉันรู้สึกและเห็นในโลกภายในจะถูกเปิดเผยในโลกภายนอก จิตของฉันตอนนี้นิ่งสงบมีพลังและปล่อยวาง ถ้าคุณต้องการใช้พลังของจิตใต้สำนึกเพื่อความสุขความสำเร็จและความก้าวหน้า คุณต้องใช้งานมันให้เป็น หรือถ้าพูดให้ถูกคือ คุณต้องสั่งหรือร้องขอให้เป็น จิตใต้สำนึกของคุณพร้อมทำงานให้คุณตลอดเวลา และกำลังทำงานให้คุณตลอดเวลา จิตใต้สำนึกกำลังควบคุมการเต้นของหัวใจ การหายใจ และระบบทุกอย่างในร่างกาย จิตใต้สำนึกมีจุดประสงค์เดียวคือ ดูแล รักษา และปกป้องคุณ จิตใต้สำนึกของคุณมีความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง แต่ก็พร้อมที่จะยอมรับและทำตามคำสั่ง ตามภาพหรือความคิดที่คุณมีในใจ ทุกครั้งที่คุณติดปัญหา จิตใต้สำนึกมีคำตอบให้ คุณแค่ต้องตัดสินใจยอมรับความจริงข้อนี้แบบสุดหัวใจ โดยไร้ซึ่งความเคลือบแคลงสงสัยใดๆ ทำจิตของคุณให้นิ่ง ผ่อนคลาย ปล่อยวาง จากนั้นพูดว่า จิตใต้สำนึกของคุณรู้คำตอบของทุกสิ่ง และกำลังตอบรับคำอธิษฐานของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้รู้ว่าปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกที่รู้คำตอบของทุกอย่าง กำลังบอกคำตอบที่สมบูรณ์และเหมาะสมที่สุดให้ฉัน นับแต่นี้เป็นต้นไปฉันมุ่งมั่นจะให้อิสรภาพแก่จิตใต้สำนึกของตัวเองอย่างเต็มที่ และรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่เป็นเช่นนั้น คุณต้องพยายามพูดและนึกบ่อยๆ เป็นประจำ และคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น